แทน มาเจอกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีโรงเรียนอนุบาลวันชัยกุล วันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับ Teacher Nok นะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนที่เข้ามาห้องเรียนออนไลน์ค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 14 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2564 วันนี้ Teacher จะพาเด็กๆมาเรียน วิชา คณิตศาสตร์ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย วิชาคณิตศาสตร์สนุกแสนสนุก เด็กๆเข้ามากันหรือยังคะรีบเข้ามาเลยค่ะ รีบเข้ามาเลย Teacher รออยู่อ๋อ Teacher ตื่นเต้นจังเลยที่จะเจอเด็กๆรีบมาเลยลูกรีบมาวิ่งมาเลยค่ะ เดินมาเลยลูกในเก็บเดินมากิ่งเหมยมาลูกมา มาค่ะดอลล่าฟาร์เมอร์เดินมาเลยลูก เดินมานั่งรอเลยนะคะ มานั่งรอ Teacher Nok Teacher Nok จะเช็คชื่อแล้ว ใครยังไม่มาไปตามพี่เอื้อนมาลูก ไปตามเพื่อนมาเลยค่ะถ้าเด็กๆมาแล้ววันนี้ Teacher ขออนุญาตเช็คชื่อเด็กๆนะคะ ฟังชื่อตัวเองดีๆนะคะ Teacher จะเรียกรอบเดียว รอบเดียวเท่านั้นเลยค่ะ น้องเนเกฟโอ้เด็กๆขาถ้าได้ยินชื่อตัวเองต้องทำยังไงนะ ต้องทำยังไงนะ อ๋อมีคนตอบมีเด็กๆตอบ Teacher เสียงดังเลย ผู้หญิงมาค่ะ ผู้ชายมาครับ น้องเนเกฟค่ะ น้องพลอยใจ น้องนโม น้องเพลง น้องเกมคุง น้องกิ่งเหมย น้องเชลซี น้องออกัส น้องจีน่า น้องนาโน น้องฟาร์มเมอร์ น้องตันหยง น้องมาร์ท น้องซัน น้องโบนัส น้องสมาย น้องดอลล่า น้องแม็กซิมัสเรารีบมาเลยนะคะ น้องนาวิน น้องนานา น้องแทน น้องคอปเตอร์ น้องมะนาว น้องก้าว น้องตะวัน น้องการ์ตูน น้องกระตัง น้องเกมอน มาหรือยังคะ ถ้าเด็กๆมาแล้ว ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผา คา อันบางเบา เบาแล้วนะคะเดี๋ยวเด็กๆเงียบหรือยัง โอ้เงียบแล้วแสดงว่าพร้อมที่จะเรียนแล้ว ไม่ได้ยินลูกไม่ต้องคุยกันไม่คุยกันนะคะ น้องเชลซีไม่คุยกับเพื่อนนะคะ ไม่เล่นนะคะ น้องการ์ตูนไม่เดินนะลูกกลับมานั่งที่ค่ะ น้องออกัสออกัสไม่กินขนมไม่เล่นในห้องนะลูกเข้ามานั่งที่ในเก็บอย่าวิ่งลูก เข้ามานั่งข้างๆ teacher นกเร็วๆลูกมา เลิกเล่นเลิกคุยได้แล้วพร้อมที่จะเรียนนะคะเด็กๆ วันนี้ teacher นกจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆคะเปิดใบงานที่ teacher ให้มาหรือยังหยิบมาหรือยังคะถ้าหยิบมาแล้วให้เปิดไปที่หน้าที่มีรูปไข่ลูก หน้าที่มีรูปไข่แล้วก็หน้าที่มีเลข9เห็นไหมคะ มีเลข9อยู่ข้างบน แล้วก็มีรูปไข่ อยู่ข้างล่าง แล้วก็มีรูปไก่เปิดไปหรือยังคะไหน teacher ดูหน่อยว่าเด็กๆเปิดหรือยังไหน teacher นกดูหน่อยค่ะ ไหนลูก teacher นกดูหน่อยเอาน้องนานา teacher ขอดูหน่อยค่ะ เปิดหรือยังฟาร์มเมอร์เปิดหรือยังลูกแม็กแม็กเปิดหรือยังลูกแม็กซิมัสเปิดหรือยังน้องฟอน้องคอปเตอร์เปิดหรือยังคะ น้องตันหยง น้องมาร์ทเปิดให้ครบนะลูก เปิดให้ครบ เปิดให้ถูกหน้า ถ้าเปิดถูกแล้วมาเดินมาใกล้ๆ teacher นกทีนี้ มาฟัง teacher อธิบายให้ฟังว่าเขาให้ทำอะไร อย่าเพิ่งทำนะลูก อย่าเพิ่งทำรอฟัง teacher นกอธิบายก่อนนะคะเดินเข้ามาค่ะ ขยับมาใกล้ๆเลยลูก ขยับมาใกล้ๆฟัง teacher นกนะคะเด็กๆคะเขาบอกว่า ระบายสี อาหารที่มีขนาดเล็ก ระบายสีอาหารที่มีขนาดเล็ก เล็กนิดเดียวนะคะ ให้ระบายอาหารที่มีขนาดเล็ก ภาพที่เขาให้เด็กๆ คือภาพอะไรคะ ไข่ดาวไหนใครเคยกินไข่ดาว ใครเคยทานไข่ดาว ยกมือให้ teacher ดูหน่อยลูกอ๋อวันนี้ใครทานข้าวกับไข่ดาวคะมีใครทานข้าวกับไข่ดาวไหมอร่อยไหมคะ อร่อย อร่อยจังเลย ใครเคยทานไข่ดาวยกมือให้ teacher ดูค่ะ1 2 3ยกมือ ว้าว เด็กๆเคยทานไข่ดาวเยอะแยะเลย แล้วเรามาดูกันค่ะ ว่าอันไหนไข่ดาวที่มีขนาดเล็ก แล้วอันไหนไข่ดาวที่มีขนาดใหญ่ ไข่ดาวรูปแรกเห็นไหมคะเด็กๆ ไข่ดาวมีขนาดใหญ่ไหมคะ ใหญ่ แล้วภาพที่สองไข่ดาวมีขนาดอะไรคะ เล็ก ไข่ดาวสองไข่ดาวนี้อันไหนเล็กกว่ากันลูก อันนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ละลูกใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ไม่ได้ยินเลยตอบดังๆ ให้ teacher นกชื่นใจหน่อยค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะโอ้ ใช่แล้วให้ระบายสีนะลูก ระบายสีไข่ที่มีขนาดเล็กนิดเดียวอ่ะระบายลงไปเลยค่ะ ระบายลงไปเลยอ่ะ teacher จะรอนะคะอ่ะระบายให้เสร็จเลยนะคะเด็กๆ ระบายเลย ทีนี้ถ้าเด็กๆระบายเสร็จแล้ว ดูที่รูปไก่ลูกรูปไก่แสนอร่อยไหนใครเคยกินไก่ทอดว้าวไก่ทอดอร่อยจังเลยไหนใครเคยกินไก่ทอดไก่ทอดอร่อยมากเลย teacher นกก็เคยทานค่ะแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะเด็กๆเขาให้ระบายไก่ที่มีขนาดอะไรนะ ขนาดอะไรนะขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กคะตอบ teacher หน่อยค่ะขนาดใหญ่หรือขนาดเล็ก ถูกต้องค่ะเด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยปรบมือให้คนเก่งทุกๆคนเลย teacher ได้ยินเด็กๆตอบแล้วเขาให้ระบายไก่ที่มีขนาดเล็กนิดเดียวไก่ที่มีขนาดเล็กเด็กๆคะไก่สองอันนี้อันไหนเล็กกว่ากันลูกอันนี้เล็กกว่าไหมคะ ใช่ไหมใช่ไหมคะเด็กๆอ๋อไม่ใช่ไม่ต้องทำอะไรนะคะถ้าไม่ใช่ไม่ต้องทำอะไรแล้วอันนี้ละลูกมีขนาดเล็กกว่าไหมคะเล็กกว่าถ้าเล็กกว่าให้เด็กๆระบายสีที่มีขนาดเล็กนะคะระบายให้สวยงาม หาทำเลยค่ะเด็กๆ teacher รอดูอยู่นะคะของใครจะสวยที่สุด teacher จะเอามาขึ้นบอร์ดห้องเราจะเอามาเป็นผลงานให้ผู้ปกครองดูถ้าใครทำเสร็จแล้วเอารูปภาพที่เด็กๆทำแล้วส่งไว้ที่ใต้คลิปหรือว่าแชร์ลงกลุ่มของเรามาแลกเปลี่ยนกันดูนะคะ teacher นกรอตรวจอยู่นะคะอย่าลืมเอามาส่งถ้าเด็กๆคนไหนสงสัยสามารถโทรหา teacher หรือว่าไลน์หา teacher หรือว่าวิดีโอคอลมาคุยกับ teacher teacher คิดถึงเด็กๆจังเลยค่ะวันนี้ teacher นกขอบคุณนะคะเด็กๆสวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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  teacher นกไปก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบาย